นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ ผมมาตีหมายเดิมครับ มาลองใช้นี่ครับกบยางจิ๋วตัวเล็กผมครับ กบยางจิ๋วตัวเล็กครับใช้กับปลาเขี้ยวๆครับ ปลาจุดไหนเขี้ยวๆมันโอกาสใช้มันก็จะดีขึ้นครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไปชมครับว่ามันจะกินหรือไม่กินครับหมายเดิมครับ จนได้ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ไซส์ ไซส์ประมาณ สัก ครึ่งโลครับนี่ครับ เต็มปากครับกบจิ๋วครับ ใช้กับปลาเคี้ยวๆครับดีครับ ในหมายนี้ครับโอเคครับ ถ้าใช้กับปลาเคี้ยวๆมันค่อนข้างจะได้ผลครับ โอเคครับ โดนโดนหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย โดน นี่ครับ นี่ครับหันกล้องก่อนครับ นี่ครับ แต้มที่สองครับผม นี่ครับกบจิ๋วครับ กับหมายปลาเขี้ยวๆได้ได้ผลครับผม นี่ครับ แต้มสองครับโอเคครับ โดนโอ้โหหลุด <laughs> ติดกิ่งไม้หลุดครับผม โอ้โหเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับ ติดกิ่งไม้หลุดไปแล้วครับ อืมโดน กัดน้อยๆ ครับ นี่ครับ วันนี้ก็นี่ครับแต้มที่สามครับผม กบจิ๋วเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับกับปลาเขี้ยวครับ ปากครับนี่ครับกบจิ๋วครับ แต้มที่สามครับผม ครับก็วันนี้ผมขอไปแค่นี้ก่อนครับ ขอจบปิดคลิปแค่นี้ครับผมมาตีสักประมาณ ดูครึ่งชั่วโมงครับได้ไปกัดไปสี่ทีได้ไปสามตัวครับกับกบจิ๋วครับนี่ครับ กบจิ๋วตัวเล็กครับ ใช้กับหมายปลาเขี้ยวๆ ที่ปลามันกัดยากๆครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคครับ มันจะเป็นกบจิ๋วหน้าแค่เบ็ดเบอร์หนึ่งเองครับนี่ครับ ตัวนิดเดียวครับ ฝากไว้ด้วยครับครับตัวนี้ครับ